วันนี้นะครับเราจะมาทำการขุดหลุมให้ลึกที่สุดกันนะฮะ ใน map ขุดหลุม Simulator นะครับ ข้างหลังตรงนี้คือพื้นที่ที่เราขุด ขวามือคือระยะในการขุด วางระเบิดไป ผมวางได้กี่ลูก วางได้เรื่อยๆใช่ไหมบวกหนึ่งบวกหนึ่งคลิกไปเรื่อยๆ เฮ้ยก็ไม่ยากนี่ก็ไม่ยาก ขุดลงมาได้ gem ฮะ มีเก็บ gem ของเพื่อนกับของเรานี่คือแยกกันใช่ไหม ไม่ได้ใช้รวมกัน ส่วนที่สองเป็นดินที่หนาขึ้น ขุดยากขึ้นไหม ขุดยากขึ้น แล้วระเบิดไม่แรงขึ้นเหรอ ระเบิดมันต้องแรงขึ้นสิ ผ่านโซนมาได้ win มา 13 win ฮะเมื่อกี้ โซนต่อไป 15 win รับ win มา มายังพื้นที่หนาขึ้นมาอีก คลิกไปเรื่อยๆ ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะฮะ โซนแรกจะผ่านแล้วนะครับ ชั้นสุดท้าย ชั้นหนาที่สุด อีกนิดเดียว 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 ผ่านแล้ว ไม่ต้องอัปเกรดอะไรเลยฮะ โซนแรกผ่านอย่างสบาย ต่อมามาตรงนี้นี่คือสัตว์เลี้ยง น้องหมู เจ้าหมูระดับ rare ส่วนสัตว์เลี้ยงนั้นคูณ 7 นะครับ คูณอะไร คูณ 7 craft ได้รวมได้ เราใส่ได้ 3 ตัว น้องหมา ไม่เหลี่ยมนะฮะ แบบนี้ สัตว์เลี้ยงกลม 3 ตัว น้องหมา น้องแมว น้องหมู คูณ 7 คูณ 2 คูณ 2 นะครับ มันคือพลังอันนี้หรือเปล่า พลังระเบิดไหม เมื่อกี้บวก 1 ดูสิ 11 11 อ๋อใช่ 7บวก2บวก2เป็น 11 มันคือพลังระเบิดฮะ บวก 11 นะครับ แต่อันนี้เนี่ยที่ระเบิดมาแล้วขึ้นตรงนี้มันคืออะไร เอาไว้ใช้อะไร แล้วก็มี gem ด้วย อ่ะ กลับมาข้างบน และแน่นอน หน้าร้านค้าวิทยาศาสตร์วันนี้มี starter pack นี่คือแพ็คเริ่มต้น เราต้องดูให้ดีก่อนก่อนจะซื้อว่ามันคูณอะไรเยอะไหม ได้ 100 win 500 gem 15 นาทีเป็น boost ไม่คุ้มไม่คุ้มข้ามไป Exclusive Bomb พลังเท่าไหร่ล่ะ พลังก็ไม่บอก ใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่ม 3 ตัว Good Value ถูกนะ เพิ่มโชคข้ามไป ซูเปอร์โชคข้ามไป Better Craft Craft ได้ง่ายขึ้นใช่ไหม ใช้จำนวนสัตว์เลี้ยงน้อยลง ไม่เอาอะอันนี้เก็บ ไม่ต้องเก็บเยอะก็ได้ ใส่ได้อีก 5 ตัว โอ้โห1,000 1,000 Robux ใส่ได้อีก 5 ตัว คูณ 2 win Dual Bomb ระเบิด 2 อันอุ้ย1,500 Robux เนี่ย game pass แพงขึ้นแพงขึ้น แต่ก็ต้องซื้อ <laughs> เพื่อวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์น่ารู้ VIP 200 Robux รู้สึกว่ามันเยอะจังแฮะ คูณ 2 power คูณ 2 power แล้ว เปิด 3 ตัวไม่ต้อง Magic Egg ไม่ต้อง Gem Magnet เก็บ gem แบบใช้ magnet จำเป็นไหมเปิดเร็ว Gem Magnet มา คูณ 2 power 10 นาที 149 Robux อ๋ออันนี้ 199 Robux Drop Nuke from the sky 60 วินาที อันนี้คือ drop ให้ตัวเองคนเดียว drop ทั้งเซิร์ฟเวอร์ drop ทั้งเกม <laughs> แล้วทำไมเจ้าของแบบไม่ drop เองอะฮะเอามาขายเป็น Robux 149เนี่ยมันควรจะ30นาทีเป็นอย่างน้อยนะ มันไม่ควรจะเป็น10นาที มาลองดูอันนี้หน่อยเปิดมาตัวเดียวก่อนฮะ310 Robux คูณเท่าไหร่ ถ้าคูณไม่เกิน100ไม่คุ้ม Exclusive Rare ระดับ rare 27อ๋ออันนี้คือระเบิดอ๋อเปลี่ยนระเบิดได้เราใช้อันนี้อยู่อ๋อจำนวนอันนี้คือที่มาปลดล็อกนี่เองสองมือสองมือระเบิดไประเบิดไป152 152 1,100เฮ้ยขุดเร็วขึ้นเยอะเร็วขึ้นเยอะ มาเลยมาเลย แป๊บเดียวครับทะลุลงมาข้างล่างสบายมากครบรอบหนึ่งเปลี่ยนระเบิด975ต้องปลดล็อกทีละอันด้วย ไม่ใช่ปัญหาระเบิดไป แป๊บเดียวไหลลงมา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 เลยลงมาเลยลงมาเลยระเบิดให้หมดปลดล็อกอีก 2,900 มีกี่อันเนี่ย โอ้โหเยอะมากมีโซนต่อไปอ้อนี่ spin อันนี้ spin VIP หมุนมา ได้คูณ2 win มาไม่น่าซื้อเลย <laughs> มี rebirth อีกแล้วโอ้โหเบื่อมากเลย rebirth เนี่ย อะไรกันนักกันหนาเนี่ยกับการ rebirth ใช้ 4,000 power ฮะ rebirth พลังหมดไปนะครับแล้วก็เริ่มใหม่ไม่มีปัญหา สัตว์เลี้ยงเรามีอยู่ โอ้โห แล้วมันไม่รีใหม่เลยเนี่ยอัปเกรดอัปเกรดอะไรอัปเกรดใช้ gem อัปเกรดการเดิน power โอกาส gem อะฮะ power อีกทีหนึ่งไม่พอแล้ว ใช้พลังระเบิดในการ rebirth ถ้าถึงแล้วก็ rebirth เลยฮะเรื่อง rebirth นี่เป็นอะไรที่เสียเวลามาก แต่ถ้าเกิดทำได้ก็ควรทำไปก่อนเลย อ่ะ rebirth ไป ขอเก็บ rebirth แป๊บหนึ่ง รับอันนี้หน่อย claim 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 สัตว์เลี้ยง คูณเท่าไหร่ แฮมสเตอร์ epic คูณ13สัตว์เลี้ยงฟรีพลังดีกว่าอีกซื้อจากร้านไม่คุ้มเลยต่อไปอันนี้ 5,200 อ๋อมีเป็นโซนโซนแรกมี4อันแล้วก็โซนต่อไปปลดล็อกไปเรื่อยๆฮะ โอเคตอนนี้เป็นเหมือนเป็นเจลสีฟ้าระเบิดแบบเจล อ่ะ rebirth แค่นี้ก่อนโซนต่อไป750 win ปลดล็อกมามีกี่โซน เหมือนจะไม่เยอะ โซนต่อไป 22,000 นะฮะ ตู้อัปเกรดตรงนี้ มีสัตว์เลี้ยงไหมสัตว์เลี้ยงโซนใหม่มีตรงนี้ แล้วก็มี Robux ว่าแล้ว ที่ร้านค้าเปลี่ยนแน่เลยจริงด้วยฮะที่ร้านค้าเปลี่ยนคราวนี้เป็นพื้นเหมือนพื้นทราย มันน่าจะร่วนกว่าพื้นดินนะมันน่าจะระเบิดง่ายกว่า ระเบิดไปเรื่อยๆระเบิดใหม่ 8,100 เป็นไฟฮะคราวนี้ นี่เมื่อกี้น้ำแข็งเป็นเจลคราวนี้เป็นไฟพื้นอะไรเนี่ยพื้นไม้เหรอ พื้นไม้ไผ่ ลงมาเป็นพื้นอิฐ หนาแน่นขึ้นต่อเปลี่ยนระเบิดต่อไปเป็นอันนี้ระเบิดไปเปิดสัตว์เลี้ยงหน่อย ดูซิสัตว์เลี้ยงโซนนี้750 win นะฮะ สัตว์เลี้ยงโซนนี้ epic ไฮยีน่าอู้ แล มือแคท boost เรามีอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ได้ boost โชคมา ใช้ไปใช้ไป ใช้ไปครับใช้ไปเลย คูณเท่าไหร่คูณ40ดีกว่าในแพ็คอีกโอ้โหกี่ตัวเนี่ยเราใส่ได้กี่ตัวนะ เราใส่ได้11ตัวพอดีเลยฮะอ่ะมาต่อ ทีนี้ก็ เก็บพลังระเบิดอันต่อไป อันนี้ มันมีพลังอ๋อมี speed ด้วยฮะบวก 60% speed อันต่อไปบวก 70% speed ใช้ 54,000 แป๊บเดียวโอเค 54,000 หมดแล้วครับโซนที่2ไปเร็วมาก โซนที่3ใช้ 22,000 win โซนที่3ไปเดี๋ยวนะมีอีก3โซน โซนนี้แล้วก็อีก3โซนมีชั้นของสาหร่ายต้นหญ้าแทรกอยู่ พลังระเบิดเราเป็น1,900 ก็ได้มาจากสัตว์เลี้ยง โอเคครับตอนนี้เป็น TNT นะฮะ แรงขึ้น แล้วก็ rebirth ได้แล้วด้วยใช่ไหม rebirth ได้แล้วมา rebirth 60% rebirth มา6ครั้งเอ๊ะพลังระเบิดลดลงหรือเปล่า ทำไมเป็น 1,600 ล่ะเมื่อกี้ 1,900 โอเคแค่นี้ก่อน เห็นไหมพอ boost เนี่ยใช้ boost นะฮะออกตัวไม่ค่อยดีเลย epic ไม่มีเลยเราสามารถรวมได้ไหมมีตัวซ้ำเยอะอยู่เมื่อกี้อันนี้นี่ไงครับจาก27อ๋อต้องเลือกโอ้โหอันนี้คือเลือกเหรอ <laughs> สีเขียวเล็กๆเนี่ยนะโอเค 100% จาก27เป็น27เป็นเท่าไหร่ตัวไหนเนี่ย27เป็น54ครับ เฮ้ยใช้ได้อยู่มี81 3ตัว54 40 27 27 27โอเค อ่ะ ฟาร์มต่อ ระเบิดหมดหรือยังโซนนี้ มี TNT เมื่อกี้ต่อไปเป็นอันนี้ อีก2อัน เคลมมา สัตว์เลี้ยงคูณ40โอ้สัตว์เลี้ยงฟรีเก่งนะแบบนี้อ่ะฮะสุดท้ายแล้วของโซนนี้ Boom Box win พอไหม win ไม่น่าจะพอ ยังไงดีเรา rebirth ก่อนดีกว่า rebirth แล้วก็ ไปโซนต่อไปโซนต่อไป 475,000 win cave ถ้ำเหลืออีก2โซนฮะ <laughs> พื้นมันดูหนาแน่นมากเลยนะโซนนี้ มันดูแข็งแรงมาก แต่ระเบิดเราแรงเปลี่ยนอันต่อไป เป็น Firefly แล้วก็อันต่อไป 1,500,000 rebirth ก่อน rebirth ก่อน rebirth ได้ rebirth เลย ตอนนี้9 rebirth นะฮะบวก 90% ถือระเบิดโดนตัวเองไม่เป็นไรทนระเบิดมากโมโนโนเกะอ๋อเหมือนมีแร่ด้วยอ่ะแร่ทอง diamond มันมีแร่อยู่พื้นมันเลยแข็งอ่ะอันนี้ อันต่อไป 1,500,000 Pyro Pulse มาหลากชนิดมาก อ่ะ เปิดสัตว์เลี้ยงก่อน สัตว์เลี้ยง140,000เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงใหม่ ระดับ rare ฮะ เนี่ย พอไม่ boost นะฮะ เดี๋ยวต้องมี epic ออกแน่นอน ออกไหม epic ออกตัวหนึ่งฮะ epic เห็นไหม พอไม่ boost มันจะมา 360 โอ้โห ตัวนี้รวมได้ รวมมาเลยครับครับ จาก 81 ฮะ น่าจะ100กว่า ไม่ถึง 200 160 นี่ไง โอ้โห ไม่ต้อง boost ฮะ <laughs> เรา boost ไปเพื่ออะไร 2 ตัว 360 โอเค มา โซนต่อไปใช้ win 13 ล้าน ได้เลย โอเค 13 ล้าน ผมอยากลองอันนี้ Drop Nuke from Sky 60 วินาที เปลี่ยนระเบิด เปลี่ยนระเบิดแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนระเบิดเป็นอันนี้ พลาสมา แล้วก็เหลืออีกอันหนึ่งฮะ 3 ล้าน อ๋อ เราไม่ต้องกดอะไรเลย มันจะระเบิดให้เอง เท่าไหร่เนี่ยพลังเท่าไหร่ อ่ะฮะ คือพังแน่นอนใช่ไหม 20,000 กว่าฮะ 29,000คือเรากดไปด้วยก็ได้ โอ้โห ระเบิดแบบ <laughs> พื้นหาย แล้วโซนต่อไปคือพลังมันเท่าเดิมไหม หรือว่าพลังเพิ่มขึ้น มัน OP มากเลยนะ คือเรายืนเฉยๆดีกว่าฮะ เพราะว่าระเบิดที่เรากดเนี่ยมันทำให้มันเบี้ยว หมดแล้วฮะ แป๊บเดียว ได้มา 9 ล้าน ไปโซนต่อไปก่อน อ่ะ เปลี่ยนระเบิดอันสุดท้าย ของโซนนี้ 3 ล้านนะฮะ โซนต่อไป win น่าจะพอแล้ว โซนต่อไปจะหมดแล้วนะครับ เหลืออีก 2 โซน island อัปเกรดก่อน เพิ่มแต่ power นี่แหละ อ่ะ gem มาด้วยมา gem โอกาส gem โอกาสจะเจอ gem เพราะว่าไม่ได้เจอตลอด นี่คือระเบิดอันล่าสุดของโซนนี้ และโซนต่อไปก็คือ island เหลืออีกหนึ่งโซนสุดท้าย เอาละฮะ ผมว่าเราใช้วิธีนี้ดีกว่า เรา rebirth rebirth ดีไหม ไม่ rebirth ดีกว่า Rebirth มา rebirth แล้วยืนนิ่ง ๆ เลย ไม่ต้องกดระเบิดอ่ะฮะ พื้นมันดูเหมือนแบบเป็นแร่ล้วนๆ พื้นมันดูหนาแน่นมาก แล้วปล่อย nuke ลงไป เรายืนอย่างเดียว อ๋อ พลังมันเพิ่มขึ้น 30,000 กว่า พลังมันเพิ่มขึ้น เรามีหน้าที่กระโดด ได้ gem บ้างไหมเนี่ย gem ไม่ได้เลยอะไม่เจอเลย อันนี้น้ำหรือเปล่า ลาวา ผ่านมาได้หลายรอบอยู่ ได้ win มา100กว่าล้านครับ200 ล้าน เก็บสัตว์เลี้ยงแป๊บหนึ่งอ๋อ nuke ไม่เจอ gem ต้องระเบิดเอง Epic ไม่ออก ได้แต่ rare มา พังเท่าไหร่ครับ700กว่า โอ้โห ได้มา4ตัว ระเบิดอันต่อไปคืออันนี้6ล้าน ซื้อได้แล้วนี่ แล้วก็อันนี้13ล้าน อ่ะปลดล็อกให้หมดเลยมา เคลียร์เกมไปเลยวันนี้ ขุดลงมาให้ลึกที่สุด โอเค564ล้าน ไปโซนสุดท้ายฮะ volcano เอ๊ะเดี๋ยวนะ ปลดล็อกก่อน อันสุดท้ายของโซนนี้คืออันยังไม่ครบ มีอีกอันหนึ่งได้แล้ว เรียบร้อย โซนต่อไป volcano สุดท้าย เราผ่านมาจนได้ โอ้โห อีก3วันกับอีก3ชั่วโมง อัปเกรดนิดนึง อัปเกรด power ไป power แล้วก็โอกาส gem สัตว์เลี้ยงใช้เท่าไหร่ สัตว์เลี้ยงใช้140ล้าน ไม่พอฮะ rebirth ได้ rebirth ก่อน แล้วก็ตามด้วยเหมือนเดิม ดูพื้นฮะ พื้นลาวา พื้นดินที่เป็นหินที่แข็งตัวแล้วจากลาวา มันแข็งแกร่งมาก โอ้นี่ win เป็น billion เลยเหรอ โอเค อ๋อ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงเปิดเป็น100กว่าล้าน เออ มันก็ประมาณนั้นแหละ หมดแล้ว โอเค เปิดสัตว์เลี้ยง140ล้าน มีอยู่6 billion สัตว์เลี้ยงโซนสุดท้าย โซนลาวา common อีกแล้ว epic นะฮะ ได้มา3ตัว epic คูณ 3,000 นะครับ 2,000 2,700 แล้วก็ตัวธรรมดารวมได้เพียบเลย เท่าไหร่ ตัวธรรมดาที่ craft แล้ว 1,400 ครับ พันกว่าหมดเลยฮะตอนนี้ หลักพันหลักพันโอเค มา เรามา rebirth ก่อน แล้วก็ปลดล็อกระเบิดในโซนนี้ให้หมด rebirth ได้อีกแล้วอ่ะ rebirth ได้เร็วมากเลย 12 rebirth แล้วนะระเบิดมาอันต่อไปอันไหนอันนี้33ล้าน ต่อไป67ล้านเหลืออีก3อันครับ3สุดท้าย เรียกว่าปลดล็อกหมดเลยฮะ เคลียร์ทุกอย่าง เก็บ damage แป๊บหนึ่งอันนี้อะไรเนี่ย ผลเหรอ ผล bomb เหรอ นี่คือชั้นที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมนี้ เราก็ขุดมาได้ อันต่อไป67ล้าน อันต่อไป100ล้าน101ล้าน เหลืออันสุดท้ายครับ อันสุดท้ายเรียบร้อย135ล้าน เหมาะกับโซลาวาเป็นอย่างมาก เอาละฮะ เรียบร้อยครับ เคลียร์ทุกอย่างกับการขุดพื้นให้ไกลที่สุดให้ลึกที่สุดนะฮะ และพื้นดินที่แข็งแกร่งที่สุดเราก็พังมาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ